สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ้ยและบ้านน็อคดาวน์อุดรธานี by คุณนุ้ยปีที่ 8 ค่ะสำหรับคลิปนี้นุ้ยจะพามารีวิวบ้านสวยๆค่ะ เป็นบ้านขนาด3เมตร50คูณ6เมตร50นะคะ เป็นบ้านขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องเก็บของ แล้วก็ยังมีระเบียงหน้าบ้านให้ด้วยค่ะ สีหลังคาลูกค้าจะเลือกเป็นหลังคาสีเขียวนะคะ ส่วนตัวบ้านจะเป็นออกสีชาไทยนะคะ หน้าต่างจะมีมุ้งลวดเหล็กดัดให้ทุกบานค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบๆบ้านกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นบ้านพร้อมระบบไฟนะคะ หน้าระเบียงจะมีไฟดาวไลท์ให้ 2 จุดค่ะ และโคมไฟอีก 4 จุดนะคะ พามาชมรอบๆบ้านบรรยากาศช่วงเย็นๆกันค่ะ หน้าระเบียงจะเป็นพื้นเชอร่าบอร์ดนะคะ โดนน้ำได้ไม่บวมไม่พองค่ะ บันได 3 ขั้น แล้วก็จะมีที่นั่งด้านหน้าให้อีก 1.5 เมตรค่ะ เข้าไปชมด้านในจะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ พื้นจะปูด้วยกระเบื้องยางทุกห้องค่ะ ไฟดาวไลท์ค่ะ หน้าต่าง 2 บานนะคะ ห้องนอนขนาด 2.5 คูณ 3.5 เมตรค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตู้ควบคุมไฟให้ด้วยนะคะ สำหรับห้องทางฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นห้องครัวเล็กนะคะ มีดาวไลท์ 2 จุด หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัด 2 บานค่ะ ขนาด 1.5 คูณ 2.2 เมตรค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำขนาด 1.3 คูณ 1.5 เมตรค่ะ หน้าต่างบานเกล็ดซ้อนนะคะ ตกแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดสุขภัณฑ์ก็จะมีชักโครก อ่างล้างหน้า กระจก สายฉีด ฝักบัวนะคะ ราวตากผ้าค่ะ ห้องน้ำจะปูด้วยกระเบื้องเซรามิกทั้งห้องเลยนะคะ ผนังความสูง 1.6 เมตรค่ะ ลายของกระเบื้องลูกค้าสามารถเลือกเองได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในอีกห้องหนึ่งนะคะ ปลั๊กไฟเรียบร้อยค่ะ เก็บงานเรียบร้อยนะ สายไฟเป็นงานซ่อนสายแบบเนียบๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กันค่ะ เป็นห้องเก็บของนะคะ ห้องเก็บของขนาด 1.5 คูณ 2.5 เมตรค่ะ หน้าต่าง 1 บานนะคะ ไฟดาวไลท์เรียบร้อยสวยงามค่ะ ห้องนี้เป็นลูกค้าออกแบบเองนะคะ ลูกค้าขอมาค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ลูกค้าสามารถออกแบบให้เป็น2ห้องนอนได้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางเพจ Facebook ของทางร้านนะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์นุ้ยโดยตรงเลยนะคะ 0844028323 นะคะ ตอนนี้บ้านทุกหลังต้องสั่งทำนะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์เข้ามาดูแบบบ้านแล้วก็สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ บ้านน็อคดาวน์อุดรธานีbyคุณนุ้ยค่ะ ร้านอยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สามารถเข้าไปเช็คเครดิตเข้าไปดูคลิปได้ทุกๆช่องทางเลยเพจ Facebook TikTok YouTube นะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ